Recap ละครรักร้าย EP 12 และ EP 13 มาแล้วค่ะ ใครที่พลาดคลิปนี้ไปนะคะอุ้มเสียดายแทนทุกคน เพราะว่ามันคือ EP สุดพีค พีคจริงๆ เพราะว่าตั้งแต่ต้นเรื่องจนถึงตอนที่แล้วเนี่ยหลายๆ คนก็จะรู้จักดั่งวาดกับธีรกิจในนามของการเป็นน้าหลานกันใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วสองคนนี้มีความสัมพันธ์คือ เป็นผัวเมียกันเธอ เขาไม่ใช่น้าหลาน รักต่างวัยนะเธอ เป็นมิจฉาชีพ ที่หลอกคนมาทั่วไปหมด10กว่าปีละ เนียนเนียนโดยใช้วิธีการให้ผู้ชายเนี่ย ไปหลอกล่อผู้หญิงทำให้รัก แล้วหลังจากนั้นก็โกงเงินเขาแล้วก็หนีไปทำแบบนี้มาทุกรายเลยค่ะ แต่มาตายกับเคสของเวนิกา เพราะว่าธีรกิจเนี่ยเขารักเวนิกาจริงๆทุกคน ซึ่งเบื้องหลังของการถ่ายทำฉากที่ 3 คนมาเจอกันก็คือเจดพี่แหม่มแล้วก็ใหม่เนี่ย เป็นฉากที่เจดพิพัฒน์บอกว่ามันเป็นซีนที่พีคที่สุดสำหรับชีวิตการเป็นนักแสดงของเขาเลย พลังของทุกคนนะ เล่นออกมาได้แบบ เรารู้สึกว่าถ้าเราไปคิดแทนใครสักคนหนึ่งหนึ่งใน3ตัวละครเนี้ย เราจะเข้าใจเขาเลยอะทุกคน คือมันมีพลังมหาศาลมากๆ ถ้าเราคิดแทนเวนิกาเราก็จะมีความรู้สึก เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงได้ช็อกอ่อนเปลี้ยขนาดนี้ตั้งแต่ต้นเรื่อง แล้วคนเขาก็ด่ากันหลายคนก็ด่านะว่าแบบโอ๊ยทำไมนางเอกดูอ่อนแอจังเลย เธอลองเป็นเวนิกาสิ เธอรักใครสักคนหนึ่งแล้วคือรักและศรัทธาทั้งผู้ชาย แล้วก็รักและศรัทธาในตัวของผู้หญิงที่เป็นเหมือนน้า อยู่ๆอ้าวไม่ใช่น้าเป็นเมีย แล้วหนีไปตั้งแต่คืนงานแต่งเธอโกหกฉันมาตลอดมันช็อกจนเข้าโรงพยาบาลได้เลยอะแล้วธีรกิจ ตัวธีรกิจเองก็โอ้โหเจดเล่นออกมาได้แบบน่าสงสารมากๆ น่าสงสาร น่าโมโห น่าเห็นใจ น่าหมั่นไส้ น่าทุบ ทุกอย่าง ในขณะที่ดั่งวาดเอง เราก็รู้สึกว่ารู้นะว่าตัวนี้ร้าย แต่มันก็มีมุมน่าสงสารนะ ก็ในเมื่อฉันรักธีรกิจอะแล้ววิธีการที่คนชั่วนึกออกก็คือทำชั่ว ก็คือเท่านั้นเลยอ่ะหลังจากที่ดั่งวาดกับธีรกิจเนี่ยย้ายไปอยู่ต่างประเทศนะคะ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ไม่เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าดั่งวาดรู้ว่าธีรกิจเนี่ยรักเวนิกาเข้าแล้ว แล้วที่สำคัญ ตัวของธีรกิจเองเนี่ยก็ยังคงติดตามความเคลื่อนไหวของเวนิกาผ่าน IG จ้ะแล้วก็ใช้แอคหลุม แต่เวนิกาเนี่ยรู้ เพราะว่ามันมีสัญลักษณ์บางอย่างที่สองคนนี้เนี่ยเขาเคยสื่อถึงกัน เวนิกาก็เลยต้องการที่จะใช้ความรู้สึกนี้ของธีรกิจเนี่ยแหละ กลับมาให้ฉันแก้แค้นให้ได้ งานนี้สนุกค่ะ เพราะว่าอีกหนึ่งตัวปั่นก็คือน้องเจน เด็กฝึกงานสาวแสบสาวแซบนะจ้า ถูกดึงกลับเข้ามาใช้ในเกมนี้นะคะ เพราะว่าเมนี่กับเวนิกาเนี่ยต้องการจะให้เจนเนี่ยแหละ เป็นตัวล่อหาที่อยู่ของน้าหลานกำมะลอ หรือผัวเมียมิจฉาชีพกลับมาให้ได้ และตอนจบของ EP 13 นะคะ ก็คือว่าบรรเทาเนี่ยบอกรักเวนิกาผ่าน IG แล้วเธอธีรกิจส่อง IG อยู่ ไม่เต้นเล่าได้ยังไงเล่า เอาไปติดตามชมคลิปหน้านะคะ